หืม
อะไรกันเนี่ยเกมนี้ไม่ได้สักบาทเลย
นั่นดิ พี่แอนได้คนเดียวเลยอะแอบโกงปะเนี่ย
บ้าใครโกงไม่มีอ่ะ หืม
เอาละครับ วันนี้มีกิจกรรมแจกโบนัสให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกันครับ เริ่มที่คุณแอนได้เลยครับ หมุนวงล้อครับ
หนึ่งหมื่น
คนต่อไปครับ น้ำว้าครับ
ขอปังๆนะเพียง เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
เอาหน้าครับคุณน้ำว้า เวียนกันหมุนเรื่อยๆจนรางวัลออกหมดอะยังไงก็ต้องได้บ้างแหละครับ
ว้าว หืม
อะไรกันเนี่ยเกมนี้ไม่ได้สักบาทเลย
นั่นดิ พี่แอนได้คนเดียวเลยอะแอบโกงปะเนี่ย
บ้าใครโกงไม่มีอ่ะ
เอาหน้า วันนี้คุณแอนคงมากับดวงจริงแหละครับยินดีด้วยนะครับคุณแอน
ขอบคุณนะคะคุณอาร์ตเออคุณอาร์ตคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันขออนุญาตเอาเงินรางวัลเนี่ยไปเก็บก่อนนะคะเดี๋ยวมันจะหายอะค่ะ
ได้ครับ
น้ำว้าเราไปคุยโทรศัพท์แป๊บนะน้ำว้าเข้าไปก่อนเลย
ได้จ้ะ ไปกันเถอะค่ะผู้จัดการ
ครับ
เอ้าชีต้าหนูมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะทำไมตอนเล่นเกมพี่ไม่เห็นเลย
อ๋อ ตอนนั้นหนูไปเข้าห้องน้ำมานะคะ
อ๋อ ทานให้อร่อยนะจ๊ะ เมย์ ไอ้เมย์
ฮะ
แกเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะฉันเห็นแกมองพี่แอนตั้งนานละ
เออปะเปล่า ฉันแค่มองเฉยๆน่ะ
ไม่จริงอ่ะสายตาแกมันฟ้องว่าต้องมีอะไรแน่ๆ
ไม่มี
นั่นไง มีชัดๆแกมานี่เลย
อร่อยไหมลูก
อร่อยสุดๆเลยค่ะแม่
ดี ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราห่อกลับบ้านด้วยเนาะ
ค่ะแม่ แม่นี่สุดยอดไปเลยค่ะ
กินต่อลูก กินเยอะๆเลยนะ
ไอ้เมย์สรุปยังไงเนี่ยแกมองพี่แอนทำไม
ก็บอกว่ามองเฉยๆไงแก
ไม่จริงอ่ะแกโกหกเวลาแกโกหกเนี่ยจมูกแกจะบาน บอกมามีอะไร
มันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ บอกไว้ก่อนนะว่าฉันอะแค่สันนิษฐานล้วนๆเลย
เลิกลีลาแล้วพูดมาสักทีได้ไหมเนี่ย ฉันว่าละพี่แอนจะต้องโกงอ่ะ
แกเบาๆสิ ถ้าเกิดพี่แอนไม่ได้โกงอ่ะ พี่แอนจะเสียหายเอานะ
ไม่ได้โกงอะไรนี่แกเลิกโลกสวยสักห้านาทีได้ปะคนบ้าอะไรอ่ะจะหมุนรางวัลให้ทุกรอบขนาดนั้นอ่ะ ไม่ได้ละฉันจะไปวีนแบบเนี้ยต้องวีน
อย่าแก ฉันไม่มีหลักฐาน อีกอย่างอ่ะ ฉันแค่เห็นคนเดียวด้วย
หุยหงุดหงิดทำอะไรไม่ได้เลยเหรอวะ
แกใจเย็น
เอาละครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับว่าทุกสิ้นปีเนี่ย เราจะแจกโบนัสกัน แต่ว่าปีนี้จะพิเศษนิดนึงครับ เพราะว่าจะมีผู้โชคดีเพียงหนึ่งคนเท่านั้น ที่จะได้โบนัสแบบจุกๆไป หนึ่งแสนบาท
หนึ่งแสนเลยเหรอคะ
ใช่ครับแสนหนึ่งครับ
แล้วต้องทำยังไงบ้างคะผู้จัดการ
ง่ายๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะแจกกระดาษให้ทุกคนนะครับ แล้วก็เขียนชื่อลงไป ถ้าหากว่าผมจับฉลากขึ้นมาว่าเป็นชื่อใครเนี่ย คนนั้นก็รับโบนัสไปเลยครับ หนึ่งแสนบาท ส่วนที่เหลือก็ รับโบนัสตามปกติครับ เอาละครับ ผมจะแจกกระดาษเลยนะครับ นี่ครับ เอาละครับ ถ้าหากว่าเขียนชื่อเสร็จแล้วเนี่ย เอามาใส่ได้ที่โหลเลยนะครับ เอาละครับ อีกหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วมาเจอกัน ตอนนี้ทุกคนก็ไปร่วมกิจกรรมตามอัธยาศัยได้เลยครับ
ค่ะ ไป ชีต้าอยากมีเงินแสนไปเที่ยวปีใหม่ไหมลูก
อยากค่ะ
ถ้าเกิดว่าอยากมีเนี่ย เดี๋ยวชีต้าเนี่ยเอากระดาษสามแผ่นเนี้ยเขียนชื่อแม่แอนให้หมดทุกแผ่นเลยนะ แล้วก็เอากระดาษที่อยู่ในโหลอันเก่าอ่ะเอาทิ้งให้หมดเลย แล้วก็เอาสามแผ่นเนี้ยใส่ลงไปเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
โอเค เดี๋ยวชีต้ารีบเข้าไปนะ แล้วเดี๋ยวแม่จะยืนรอดูตรงนี้ให้ เผื่อมีคนเดินมา แม่จะได้ล้างไว้ รีบทำแล้วก็รีบออกมานะ
โอเคค่ะ
ไปเร็ว เริ่มเลยค่ะผู้จัดการ
แหม ตื่นเต้นเวอร์เบอร์นี้เนี่ยไม่ใช่ว่าแอบโกงอีกนะพี่
ไม่เอานะแก
เอ่อก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับ ผมขอเปลี่ยนกติกานิดหน่อยครับ
เปลี่ยนยังไงครับผู้จัดการ
โดยปกติเนี่ย ชื่อที่ถูกจับได้เป็นชื่อแรกจะได้รับรางวัลพิเศษใช่ไหมล่ะครับ แต่รอบนี้เปลี่ยนกติกาใหม่เป็น ชื่อที่ถูกจับได้เป็นคนแรกเนี่ย จะโดนคัดออกครับจนกว่าจะได้ชื่อผู้ชนะเป็นคนสุดท้าย
ไม่ได้นะคะ
คุณแอนมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
นั่นสิคะ น่าตื่นเต้นดีออกเนาะเมย์
เออฉันว่ากติกาเดิมก็ดีอยู่แล้วอะค่ะไม่เสียเวลาด้วยค่ะ
เสียเวลาตรงไหนอะคะ ไม่กี่นาทีเอง
ผมเห็นด้วยกับคุณนวัดนะครับ จบวันนี้ไปเนี่ยเราก็หยุดยาวแล้ว ไม่เห็นเสียเวลาตรงไหนเลยครับ
แต่ว่า
งั้นเอาตามนี้นะครับ งั้น เรามาเริ่มจับชื่อคนที่ถูกคัดออกคนแรกดีกว่า ชื่อที่ถูกคัดออกเป็นคนแรกนะครับ คุณแอนครับ
บอกแล้วพี่แอนไม่ได้โกงเราหรอก
คนต่อไปนะครับที่จะถูกคัดออก คุณแอนครับ เออ คุณแอนอีกแล้วเหรอครับ เฮ้ย นี่มันมีแต่ชื่อคุณแอนทั้งนั้นเลยเนี่ยครับหมายความว่าไงครับ
เออ
อย่าบอกนะว่าพี่แอนโกงเกมจริงๆอะ
พี่เปล่านะน้ำว้าพูดอะไรอ่ะ
โอ้โหพี่ พี่ยังจะมาแถอีกเหรอ เมย์บอกฉันว่าเห็นชีต้าแอบอยู่ใต้โต๊ะเกมเมื่อกี้อะ
นี่คุณแอนโกงจริงๆใช่ไหมครับ
เออคือว่า
คุณแอนครับ อย่าโกหกนะครับ ผมให้โอกาสคุณแอนตอบมาเพียงครั้งเดียวเท่านั้น
ใช่ค่ะ ฉันโกงจริงๆอะค่ะ
โหพี่แอนถ้าพี่แอนทำแบบนี้อ่ะฉันผิดหวังในตัวพี่มากเลยนะรางวัลอ่ะใครดีใครได้ดิไม่ใช่ว่ามีแค่พี่อยากได้ซะหน่อยอ่ะทำไมต้องโกงกันด้วยอ่ะ
เออพี่ขอโทษนะ พอดีพี่ช็อตเงินอะหมุนเงินไม่ทันอะพวกเธอก็รู้นี่ว่าพี่เป็น single mom อะรายจ่ายเยอะจะตาย
ถึงจะเป็นแบบนั้นเนี่ย คุณแอนก็ทำไม่ถูกนะครับ พนักงานทุกคนทำงานเหนื่อยกันทั้งปี ผมจัดกิจกรรมพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่าอยากจะให้พนักงานทุกคนเนี่ยสนุกกัน รางวัลก็กระจัดกระจายแบ่งกันไปใช้ในวันปีใหม่ แล้วอีกอย่างนะครับบริษัทของเราเนี่ยจ่ายเงินเดือนให้พนักงานไม่น้อยเลยนะครับ แล้วทำไมคุณแอนยังช็อตอยู่
เออคือว่า
แม่แทงหวยหมดค่ะคุณน้า แทงทุกงวด หนูได้ยินแม่คุยกับเจ้ามือแต่ละงวดเป็นหมื่นเลยนะคะ
โห ไม่ช็อตก็บ้าแล้วพี่เงี้ย
เออคือพี่พี่ขอโทษอะพี่สำนึกผิดแล้วจริงๆพี่ขอโทษนะทุกคน แต่ว่าเดือนที่แล้วอะพี่ได้เลขเด็ดมาพี่ก็เลยทุ่มหมดตัวเลยแล้วพี่ก็ติดค่าหวยเจ้าไว้หลายบาทด้วยอะแต่สุดท้ายก็โดนกินอยู่ดีอะก็เลยต้องหาเงินใช้หนี้ด้วยวิธีนี้อะ
คุณแอนครับ ต่อให้บริษัทของเราเนี่ย เพิ่มเงินเดือนให้คุณแอนเนี่ยมันก็ไม่พอหรอกนะครับ แล้วอีกอย่างคุณแอนเอาลูกมาทำแบบนี้ คุณไม่คิดบ้างหรอครับว่าลูกโตมาเขาจะเป็นคนยังไงตอนนี้คุณกำลังสอนลูกให้เห็นผิดเป็นชอบอยู่นะครับ
ชีต้า แม่ขอโทษนะลูก
เอาละครับ ในเมื่อทุกคนรู้ความจริงกันหมดแล้วเนี่ยจะเอายังไงกันต่อดีครับ
งั้นเกมแรกเนี่ยฉันกับเมย์ยกให้ค่ะถือซะว่าให้พี่แอนเนี่ยเอาไปใช้หนี้แล้วก็เป็นของขวัญปีใหม่ให้ชีต้าด้วย ดูจากงานเลี้ยงเนี่ยพี่แอนกับชีต้าคงไม่ได้กินอะไรดีๆใช่ไหมคะช่วงเนี้ย
ขอบใจน้องน้ำว้ากับน้องเมย์มากเลยนะ
แต่เรื่องโบนัสอะ จับใหม่นะคะ
โอเคครับงั้นก็ตามนั้นครับ งั้นทุกคนก็เขียนชื่อใส่โหลใหม่นะครับ
ชิต้าหยิบหยิบปากกาลูกอ่ะ เขียนให้แม่นะ
ทั้งหมดเป็นแผนผู้จัดการเหรอคะ ร้ายมากนะคะผู้จัดการ
ไม่หลายจะเป็นผู้จัดการได้หรอครับ